แล้วมาอยู่โรงเรียนไหนอ่ะ ไม่ใช่ เรียนต่อเรียน
มาแล้วมาแล้ว เขายังไม่เสร็จเลย
พี่สั่งไว้ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้บ้างน้องกินมันไปได้ ต้องถามก่อนใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ อันนี้หนึ่งแก้วก่อนค่ะ เดี๋ยวของใครก่อนดีคะ ของหนูจะมีวิปครีมด้วยนะคะ
พิมพ์
นี่ของน้องให้ก่อนหนึ่งแก้ว อันนี้ของหนูค่ะ
ไมโลลาวาดี
มันจะไม่ค่อยละลายนะพี่แช่ไว้
ไมโลลาวาแก้วใหญ่
เยอะใหญ่นะเฮีย
แก้วใหญ่
นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นมสดกลางนะคะ ไม่เพิ่มอะไรเลยนะคะ
แก้วใหญ่เท่าไหร่นะสาม
สามสิบครับเฮีย มีตังค์นั่งได้ นั่งก่อนแป๊บนึง
ไมโลลาวา
นี่ค่ะค่ะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปนะคะของหนูไซส์กลางหนูรอสักครู่นะ
ได้ยัง
นมสดค่ะ
มาเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวเอา
มีอะไรบ้างคะ สามสิบสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
ตังน้อง
กูไม่เห็น
สั่งทอนด้วยค่ะ
กูไม่เห็นเท่ากับไม่ว่า
เพื่อนหนูถามว่าได้
ทอนหกสิบสามบาทนะคะ
ใส่แบบนี้ทั้งวัน
ขอบคุณมากค่ะ
ใส่ทุกวัน
เราเอา น้ำให้น้ำด้วย
อย่าง นั่น
ต่างมาก
อืม ยัง
อุ้ยแคนตาลูปของน้ำมาแล้ว
คิวยาวหน่อยนะ
กินหอมหอม
กินหอมไหมเข้าจมูกแล้วแหละเมื่อกี้
เราจะรู้กับหนู
เนี่ยวางไว้อยู่
ให้พูดใหม่ค่ะช้า ของชอบเจอ ครึ่งแล้วเนี่ย อุ้ยสีฟ้าด้วยน่ากินอ่ะ
มีแบบแช่เย็นนะคะ ได้แล้วค่ะ สไปซ์สิบโค้กสิบนะ อ่ะ สไปซ์จ้า
เอาเอาเอาวัดความดันด้วย วัดความดันอย่างเดียว
อ่ะทอนสิบบาทก่อน อันนี้ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้ตรวจ
อุ้ยน้ำแคนตาลูปน้ำน่ากินมาก ไม่ใช่ใส่นะ
อะไรนะ สไปซ์สิบบาทข้างหลังนะ อ่ะแคนตาลูปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแก้วของหนูหนึ่งแก้ว
เราเพิ่งเห็นตกใจเลย
ห้าบาทเราเห็นราคา อันนั้นยี่สิบ อันนี้ข้าว ตอนนี้ยี่สิบ
เมื่อวานดูเรื่องอะไร
หนูเอาวิปครีมไหมคะ ไม่เอานะคะ
น่าจะเริ่มได้แล้วมั้งยกเว้นว่ามันทำช้าแล้วมันทำไม่ได้แล้วมันก็จะร้องไห้อย่างเดียว
ชาเขียวกับชาเย็นนะคะ รอสักครู่นะ พอดีติดคิวอยู่ ชาเขียวกับนมสดค่ะ ใช่ไหมชาเขียวนมสดนะ เกือบผิดเลย ชาเย็นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็แม่บอกว่าเก็บตังค์ไว้เพื่อการศึกษาต่อนี่ไงถือว่าเป็นการเกียรติ
หนึ่งนะ
คะแนนพร้อมกันปะ ส่วนตัวได้แค่พันห้า อ้าวแล้วใหม่
เดี๋ยวรอในรอสักครู่นะพอดีติดคิวยาวเลย เดี๋ยวอีกสองแก้วหมดคิวแล้ว พีระมิดน้ำแข็งเต็มสามแก้ว
ไปรับเฟย์ก่อนเลย
ไปแล้วอ่ะ ก็หยิบไปแล้วอ่ะ พีระมิดน้ำแข็งเต็มสองแก้ว ขอพีระมิดน้ำแข็งเต็มสอง
เออพลิกหน้าตัวเองไว้ หน้าเราหลอนอยู่แบบ
เอาของอะไรไหมคะ ได้แล้วนะ เอาวิปคนนี้ก่อน
เฟรมอยู่ในกล่องนั่นแหละต้องใช้ไม่ให้พี่เขียนแล้วต้องเจอกันแล้ว
แล้วก็ของหนู เดี๋ยวเปิดให้พี่แป๊บนึงหนูไมโลค่ะ
แกมแค่ติ้วเดียว เฟรมเผื่อนอะไร
ไมโลมีมุก
จะเอาอะไรเนี่ย
แล้วก็ไมโลเล็กหนึ่ง
เราชอบมากเล่มเนี้ยเราซื้อมาเป็นปีหลายปีแล้วแต่ก็ยังรักมากๆเพราะไม่เคยแตะเลยมันน่ารัก
ครบนะถ้าผิดผิดพลาดบอกได้เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ เป๊ปซี่ยี่สิบนะคะ
เก็บไว้อย่าเล่น
เยี่ยมเป๊ปซี่ยี่สิบหนึ่ง ขอเป๊ปซี่ยี่สิบหนึ่ง
เราซื้อมาเราจะกินได้ไหม
ต้องชาร์จแล้ววันนี้ต้องชาร์จ
กินซาลาเปาแล้วก็กินข้าวผัดมาก่อนแล้วก็มากินไม่ใช่ซาลาเปาดิเขาเรียกว่าโดนัท
ของน้องผู้ชายนะคะ ท่านพี่นัท ขอบคุณนะคะ ปิดฝาใส่ถุงแล้วก็ เพิ่มช้อนให้น้องหน่อย เปลี่ยนเมนูบ้างใช่เปล่า ทั้งหมดสองแก้วสี่สิบบาทนะคะ
เพราะอันนี้ใส่ช้อนด้วยเหรอ
ใส่ช้อนด้วยน้องตักช้อนกิน น้องตักกิน สองแก้วเลยนะ